สถานการณ์ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับเพื่อความปลอดภัยหลุยส์ดิอาซถูกแจ้งนะครับอย่ากลับไปที่โคลัมเบียในตอนนี้หลุยส์ดิอาซครับแนวรุกของลิเวอร์พูลครับถูกเตือนไม่ให้เดินทางไปที่ประเทศโคลัมเบียครับขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังตามหาคุณพ่อของเขาที่ถูกลักพาตัวอยู่เราต้องบอกว่าดาวเตะวัย 26 ปีอย่างหลุยส์ดิอาซได้รับแจ้งว่าเพื่อความปลอดภัยของตัวเขาเองตามแหล่งข่าวใกล้ชิดกับครอบครัวนะครับหลุยส์ดิอาซเนี่ยได้รับข่าวร้ายเมื่อคุณพ่อและคุณแม่ของเขาถูกคนร้ายครับที่พกอาวุธด้วยเนี่ยลักพาตัวไปจากบ้านที่เมืองบารังกัสนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้เจ้าตัวไม่มีชื่อในเกมพรีเมียร์อังกฤษที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป3-0ในวันถัดมา ต่อมามีการยืนยันว่าพบเจอกับซิเลนิสมารูลันดาคุณแม่ของหลุยส์ดิอาซแล้วโดยเธอไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับวิกเตอร์เมดินาเพื่อนของครอบครัวหลุยส์ดิอาซบอกกับฮอเซ่อูโกอิเยรานักข่าวว่ากาเบรียลพี่ชายของดิอาซเป็นผู้นำการค้นหาในครั้งนี้ซึ่งอีเยรารายงานเพิ่มเติมว่าหลุยส์ดิอาซได้รับคำแนะนำจากครอบครัวและเจ้าหน้าที่ไม่ให้เดินทางกลับมาที่โคลัมเบียแล้วทางด้านของวิลเลียมเรเน่ซารามังการามิเรสนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจแห่งชาติยืนยันเมื่อวันอาทิตย์ว่าเขาได้พูดคุยกับทางนักเตะทางโทรศัพท์แล้วเพราะมีการตั้งรางวัล 40,000 ปอนด์มอบให้กับผู้ที่สามารถชี้เบาะแสหรือรายละเอียดของคนร้ายได้ด้วยนะครับ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับฟรานซิสโก บาโบซาอัยการสูงสุดของโคลัมเบียเชื่อว่าพ่อของหลุยส์ดิอาซถูกลักพาตัวไปที่เวเนซุเอลาแล้วแต่รามิเรสก็บอกว่าเขาได้รับแจ้งมาว่าพ่อของหลุยส์ดิอาซเนี่ยยังอยู่ในดินแดนโคลัมเบียอยู่นะครับโอ้โหนั่นแหละครับต้องมาตามนะครับว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงแต่สถานการณ์น่าเป็นห่วงมากๆสำหรับเรื่องของพ่อหลุยส์ดิอาซนะครับยังหาตัวไม่เจอและตอนนี้ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนนะครับโอ้โหตามหาแบบ ต้องเอาให้เจอครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้ครับสถานการณ์ยากลำบากนักเตะก็ใจคอไม่ดีนะครับเอาใจช่วยจริงๆสำหรับหลุยส์ดิอาซครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาได้ครับผม